สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไม่ย้ายออกจากบ้านหลวงลุงตู่ลั่นไม่ออกบ้านหลวงชี้บ้านตัวเองก็มีแต่ไม่ปลอดภัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรมวกลาโหมให้สัมภาษณ์กรณีกระแสข่าวว่าได้เก็บของออกจากทำเนียบรัฐบาลบางส่วนแล้วว่าเก็บไม่ได้หรอมาสนใจกันเรื่องเก็บหรือไม่เก็บมันก็มีทยอยเก็บไปบ้างเพราะวันนี้เราก็ทำสิ่งต่างๆตามระยะเวลาที่ควรจะทำเข้าใจไหมห้องเราก็รกเอกสารเยอะมากอยากจะรื้อมานานแล้วเพราะเดินจะสะดุดตาอยู่แล้วอยู่มาหลายปี เมื่อถามว่าหลังพ้นจากอำนาจนายกจะย้ายออกจากบ้านพักภายในรหนึ่งทมรอหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าเป็นเรื่องของกติกาเดิมอยู่แล้วถ้าจะแก้ไขก็ต้องไปแก้กฎกระทรวงมันเป็นระเบียบของกองทัพบกฉะนั้นการที่เขาจะดูแลผู้บังคับบัญชามันเป็นกติกาเหมือนเดิมถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตนก็พร้อมออกเมื่อถามว่านายกอยู่ได้ในฐานะอดีตผบทบใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ตั้งแต่อดีตผบทบจนวันนี้มาเป็นนายกหลายประเทศเขาก็ดูแลแบบนี้มีทหารประเทศไหนเขาไล่คนเก่าไหมเขาก็มีรปภ.ดูแลต่อประเทศไทยไม่ได้หรือต้องเท่าเทียมก็แล้วแต่ตนเคารพกติกาเมื่อถามอีกว่าพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้ออกจากบ้านพักพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าระเบียบว่าอย่างไรก็ไปแก้ระเบียบวันนี้ตนอยู่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยตนด้วยเข้าใจไหมบ้านตนก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย ถามย้ำว่าทำไมคิดว่าตัวเองถึงไม่ปลอดภัยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเป็นการพูดถึงหลักการเรื่องผู้นำอดีตผู้นำวันนี้ถ้าทุกคนเท่าเทียมการมาในวันนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรกับตนมาคนเดียวแล้วมันก็ทำได้หรือไม่จะไปเดินอยู่คนเดียวทำได้หรือไม่เขาก็ต้องให้เกียรติคุ้มครองและดูแลถือเป็นหน้าที่ของเขาเดี๋ยวรัฐบาลหน้ามาก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกันแต่เขาไม่ใช่ทหารอย่างตนแค่นั้นเองเมื่อถามว่านายกกลัวโดนเช็คบิลย้อนหลังหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะกลัวอะไรตนกลัวอะไรส่วนมีการประกาศว่าจะเช็คบิลทางกฎหมายย้อนหลังนั้นก็เรื่องของเขาก็ไปสู้ตามกฎหมายเอากฎหมายมันย้อนหลังได้ไหมส่วนเขาจะแจ้งความเรื่องการทำรัฐประหารก็แจ้งไปมันจบไปตั้งนานแล้วแล้วมันย้อนหลังได้ไหม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ